เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ครับเพื่อนสมาชิกครับมาพบกับ KTV เช่นเดิมครับ สบายดีนะครับ วันนี้ครับเรามาพบกับสูตรฮานอยปกติครับสองสูตร เมื่อวานนี้เข้ามาหนึ่งสูตร คือเด่นล่างสองตัวล่างนะครับ เข้ามาหนึ่งสูตรเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ สามสิบ เมษายนวันนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวังว่าเมื่อเช้านี้เห็นข่าวดีนะครับ คุยกันนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับนานที ก็มีการขยายไปแล้วนะครับ เป็น สิบหก ล้านคนนะครับ จากตอนแรกเลยนะครับ เยียวยาไป สาม ล้านคนแค่นั้นเองครับ แล้วก็ขยายมาจาก สาม ล้านเป็นเท่าไหร่นะครับ เก้า ล้าน เป็น หก ล้านหรือ เก้า ล้าน แล้วก็มาเป็น สิบสอง ล้านนะครับ ตอนนี้มันเป็น สิบหก ล้านนะครับ สิบหก ล้าน จากเงินที่เขาวางแผนไว้ไม่กี่หมื่นล้าน ตอนนี้ก็ไป สองแสนสี่หมื่น ล้านนะครับ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับ สิบหก ล้านคนครับ จากทั้งหมด ยี่สิบ กว่าล้านคนนะครับ ยี่สิบสอง มั้งครับ ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้แหละครับ ยี่สิบ กว่าล้านก็จะตกค้างอยู่ไม่กี่ล้านนะครับ ไม่กี่ล้านคน คนที่ยังไม่ได้อนุมัติสิทธิ์นะครับ ก็ไปยื่นได้นะครับ ตอนนี้จากที่ออนไลน์เขาก็ไปตั้งโต๊ะนะครับ ที่หน้ากระทรวงการคลังแล้วนะครับ ไม่ใช่จะออนไลน์อย่างเดียวแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านที่มีสิทธิ์ก็ไปเช็คสิทธิ์ได้นะครับ คนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ มันตกหล่นยังไงก็ไม่รู้แต่เขาก็ตกงานนะครับ เขาก็เลยขอยื่นทบทวนสิทธิ์อาทิตย์ที่แล้ว เมื่อเช้านี้ครับเขาส่งเมสเสจมาบอกว่าเขาผ่านนะครับ เออ ก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวใหม่ข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ อันนี้ความเป็นจริงเลยนะครับ ปกติเขาบอกว่าขอทบทวนสิทธิ์นะครับ กว่าจะขอทบทวนสิทธิ์ก็ต้องรอพิจารณารอข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ระหว่าง แล้วก็มีสถานะอยู่ระหว่างการ ปรับเปลี่ยนสถานะอีกนะครับ แต่อันนี้ของเพื่อนผมนะครับ จากไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์เลย โทษตัดสิทธิ์เลยตั้งแต่แรก นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์นะยื่นไปขอทบทวนสิทธิ์ พอมาวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับ อนุมัติได้รับรอรับเงินโอนนะครับ ห้าพัน บาท เขาเขียนไว้อย่างนั้นเลย ไม่มีขั้นตอนอะไรรอเปลี่ยนสถานะสถานะอะไร เขาอนุมัติทันทีเลยนะครับ เพราะว่าคณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติไป สิบหก ล้านคนแล้วตอนนี้ครับ ยื่นขยายไปแจกทันทีนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายสงสัยก็ทนแรงกดดันไม่ไหวครับ ทนแรงกดดันไม่ไหว เห็นว่าคนเราเดือดร้อนจริง แล้วก็มีการ ไปประท้วงหน้ากระทรวงการคลัง มีผู้เสียชีวิตอะไรนะกินยานะครับ ฆ่าตัวตายอะไรก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ อนุมัติเลยครับ ท่านที่ รีบไปเช็คดูนะครับ ลองดูนะครับ ขอทบทวนรีบไปเช็คดูนะครับ โอเคครับ เรามาว่ากันถึงเรื่องไอ้นี้ ไอ้เด่นล่างนะครับ กับ เด่นบนนะ เด่นล่างเด่นบน ของฮานอยปกติหรือฮานอยธรรมดานะครับ เด่นบนจะเป็นสูตรใหม่ เด่นล่างเนี่ยเมื่อวานนี้เข้ามาหนึ่งสูตร อันนี้ก็เป็นเกร็ดสาระนะครับมาบักมาแบ่งปันกันสำหรับเพื่อนๆสมาชิกกันในช่องเรา โอเคครับ เรามาดูเมื่อวานนี้นะครับเราคำนวณกันเด่นล่างนะครับฮานอยปกตินะครับผมใช้คำว่าปกติบางคนอาจใช้ธรรมดา ยี่สิบเก้า เมษายนเมื่อวานนี้ออกอะไรครับ สองเก้าแปดหกสอง เราคำนวณกัน ศูนย์สองสาม นะครับเลขวินเรา ศูนย์หกสี่สองแปดหนึ่งสาม นะครับมาจับเป็นคู่นะครับ จับเป็นเซตคู่กันจะได้เป็นตัวนี้ทางซ้ายมือนะครับ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม สอง สาม อะไรเงี้ยนะครับจะเห็นว่าหกสองนะครับเลขสองเราเข้ามาหนึ่งตัวนะครับนี่เห็นไหมมันจะเข้ามาอย่างนี้นี่คือทำไมเราต้องมาจับกับเลขวินนะครับแต่ตัวนี้เป็นหลัก เอาสามตัวนี้เป็นหลักเลขเด่นนะครับมาจับกับเลขวินเราก็ได้เป็นชุดทางซ้ายมือตรงนี้นะครับเพราะว่ามันคงจะไม่เข้ามาสูตรเดียวตายตัวนะครับนั่นคือการแนวทางการวิเคราะห์ผมสังเกตแล้วครับ ไม่มีตายตัวสูตรเดียวนะครับคราวนี้เรามาดูปุ๊บเราจะเห็นว่าสองหกหกสองตัวนี้ครับชุดนี้เข้ามาในตำแหน่งสองตัวล่างถูกต้องครับ ในยี่สิบเก้าเมษายนเมื่อวานนี้ก็เข้ามาสองหกหกสองกลับกันเลยนะครับ เราใช้หลักหน่วยนะครับบวกกันสองครั้งบวกสี่ สอง หนึ่งคงที่สามบวกสามเป็นหกครับ เดินหน้าสี่เป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม ศูนย์ สอง สามบวกหก สอง สองเข้าหน่วยล่างนะครับจับคู่กับเลขวินร้อยสูตรนะครับเราก็ได้เลยครับสองหกหกสองตัวนี้สองตัวล่างตรงเรียบร้อยครับ สถิติตัวนี้ก็ทบทวนนิดหนึ่งก็ได้ครับนี่ครับเลขหกเข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างวันแรกวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเมษายน ยี่สิบหกเมษายนเลขหกเข้ามาสิบล่าง ต่อมาศูนย์กับหนึ่งเข้ามาสองตัวล่าง หกเข้ามาหน่วยล่างแล้วเมื่อวานนี้สองก็เข้ามาหน่วยล่างนะครับจับเป็นคู่กับเลขวินร้อยสูตรก็ได้เป็นสองหกหกสองนี่แหละครับตัวนี้ซ้ายมือ เดินหน้าต่อเนื่องไปครับเพราะเลขเด่นเรายังใช้ได้นะฮะ เราก็จะได้เป็นเลขหลักหน่วยบวกกันสองครั้งคือแปด สอง สิบหกนะครับอย่าลืมนะครับสูตรก็ขึ้นเป็นสองดาวแปดงวดนะสถิติ เพราะเมื่อวานนี้เจ็ดงวดสูตรใหม่ สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบนะครับเราเอาหลักหน่วยของยี่สิบคือเลขศูนย์ ศูนย์เดินหน้าสองได้สอง สองเดินหน้าหนึ่งได้สาม ศูนย์ สอง สาม อันนี้มาจับคู่กับเลขวินร้อยสูตรนะครับคำนวณจากสูตรทั้งหมดร้อยสูตรเจ็ดงวดติดสถิตินะครับ โอเคนี่คือออกบ่อยที่สุดจากซ้ายไปขวาเราจะเห็นว่ามีเลขสองเลขศูนย์กับเลขสองเป็นหลัก สองตัวล่างทางซ้ายมือแรกนะครับ หกศูนย์สองหนึ่งสามเจ็ดสี่นี่เลขวินเรา เลขเด่นล่างเราได้เป็นศูนย์ สอง สามจะเป็นเซตครับเราจะได้เป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่นี่นิดหนึ่งครับไม่ไม่เยอะมากสิบเอ็ด สิบเอ็ดชุดนะครับกันไว้สามชุดสอง หก สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่นะครับแล้วก็กันไว้เลขเบิ้ลเฉยๆครับศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม นี่คือเด่นล่างนะครับสูตรเก่าเล่าใหม่ เดี๋ยวไปดูเด่นบนนะครับแค่นี้เป็นลายกรุ๊ปนะครับลายกรุ๊ปของห้องเรา at KTV Channel ยังไงวันนี้ก็มีโอกาสก็กดแชร์หน่อยนะครับเพราะรู้สึกยอดวิวน้อยซะเหลือเกินตอนนี้ ช่วงนี้รู้สึกยอดวิวตกครับจากปกติคลิป หนึ่งพัน กว่าพัน สองพัน คนนะครับตอนนี้เหลือ สามสี่ร้อย คนไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่มีไม่มีพลังงานนะครับ <laughs> ทำคลิปต่อ เออรบกวนนิดนึงผมนานๆทีผมไม่ค่อยได้พูดนะครับเออกดไลค์กดแชร์จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นักนะ <laughs> ก็โอเคนะครับก็แล้วแต่เห็นจะเห็นสมควรนะครับกดแชร์ให้ได้ก็กดนะครับส่วนสูตรไหนถ้ามันเข้ามาเป็นสูตรต่อเนื่องเข้ามาชอบสูตรไหนก็แชร์สูตรนั้นแล้วกันนะครับ โอเคครับมาต่อเด่นบนสถิติเจ็ดงวด สามสิบเมษายนฮานอยธรรมดานะครับ เราใช้หลักสิบครับ ตัดมาสี่งวดนะหลักสิบบวกศูนย์ ห้า หนึ่งคงที่ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด สอง เจ็ด แปดนะครับเด่นบนหก หก เจ็ด เจ็ดเข้ามาตำแหน่งหน่วยบน งวดแรก ยี่สิบหกเมษายนยี่สิบเจ็ดเมษายนนี่เลขหกหลักสิบ บวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หก หนึ่ง สองออกห้า หก หนึ่งครับ หกกับหนึ่งนี่เข้ามาตำแหน่งสองตัวบนนะครับนะสิบหน่วยบน ต่อมาครับเราจะได้เป็นเลขหกเหมือนเดิมครับก็คำนวณบวกตัวเลขของที่ก็ได้หก หนึ่ง สองเหมือนชุดบนมีแต่เลขหกทั้งนั้นเลยครับหลักสิบนี่ครับหกเรียงแถวเลยครับ นี่มีแต่เลขหกทั้งนั้นเข้ามาเลขหกแล้วเมื่อวันวานก็มาเลขหกอีกครับยังมีเลขหกอีกจำได้ไหมครับที่วานนี้ผมเรียนให้ท่านทราบหกออกบ่อยมากนะครับนี่ครับนี่หก หก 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 หกโอ้โห หางหัวติดมีเลขหกไม่เสียหลายครับ โอเคนะครับ เรามาดูต่อไป จะหกกี่วันไหมเอาสักเก้าวันดีไหมฮะ ต่อมาหกหนึ่งสองครับออกอะไรครับศูนย์หกสาม หกเข้าตำแหน่งสิบบนนะครับ แล้วก็ต่อไปครับหกก็สิบบนเองแล้วครับคำนวณได้เป็นหกหนึ่งสองเหมือนเดิมครับแต่ทีนี้ออกอะไรครับสองเก้าแปดนะครับสองเข้าตำแหน่งร้อยบนนะสองเข้าตำแหน่งร้อยบน พอมาถึงงวดที่ วันนี้ครับสามสิบเมษายนนะครับหลักสิบเลขเก้านะครับบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เก้า สี่ ห้าบินร้อยสูตรสถิติเจ็ดงวดร้อยสูตรนะครับดันมาแล้วออกบ่อยที่สุดเรียงตามลำดับได้ดังนี้ครับห้าศูนย์เจ็ด สองสี่เก้าแปดนะครับจะเห็นว่าทำไมรู้ไหมครับผมมาเอะใจนิดนึงผมมาชอบ อ่าปกติมันจะต้องเป็นเลขห้ากับเลขสี่ใช่ไหมครับ ห้ากับสี่แต่จริงๆ ผมลองเอาเลขเก้าท้ายสุดมาดูนะครับผมก็ลองเลขเก้าเป็นหลักดูเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนหน่อยครับเปลี่ยนนิดนึงนะลองดู บางคนจริงๆแล้วมันต้องห้ากับสี่นะครับเป็นหลัก แต่วันนี้ผมขอเปลี่ยนเอาตัวท้ายมานะครับเอาเลขเก้ามา เป็นห้า ห้า เก้านะครับห้า สี่ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า แปด เก้า เก้า สามตัวเป็นหลักผมก็ชุดนี้เป็นหลักเลยครับห้า เก้าเป็นหลักห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ เจ็ด สองนี่ครับเอา ห้ากับเก้าเป็นหลักแล้วก็วิ่งห้าวิ่งเก้า นี่คือชุดเลขบนนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเป็นอันเรียบร้อยนะครับ มีอะไรก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอท KTV Channel นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้พูดนานแล้วนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆๆนะครับ กดแชร์ให้หน่อยครับ เพราะว่า เออ ว่าน่าผิดปกตินะครับ ปกตินี่ผมทำมาสองปีนะสองปีนี้แต่ละคลิปนี้ไม่น่าต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ พันกว่าวิวนะครับ ยอดวิว สงสัยคนอาจจะเบื่อหน่ายไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้อะไรนะมั้งครับ เจอพิษเศรษฐกิจอย่างนี้หรือว่าเป็นด้วยประการใดๆทั้งปวง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตกคลิปหนึ่ง <laughs> ประมาณเหลือ สามสี่ร้อยวิวนะครับ เออ แย่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อโฆษณา นี่ผมเรียนตามความจริงเลยนะครับ มีผลต่อโฆษณา เพราะไม่มีโฆษณาก็ไม่มีรายได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ เห็นถ้าเห็นสมควรก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไร เพราะเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ